สวัสดีครับแฟนคลับทุกท่านนะครับวันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ มวยศึกเจ้ามวยไทยนะครับจากเวทีมวยพีทีวีนะครับถ่ายทอดสดทางไทยทีวีช่อง 3นะครับเวลาประมาณเที่ยง 15เป็นต้นไปนะครับวันนี้ผมก็มีภารกิจไปรับหีบบัตรช่วงประมาณ 9 โมงนะครับก็ใช้เวลาวิเคราะห์เพียงเล็กน้อยนะครับขอบคุณแฟนคลับที่ติดตามกับผมมาโดยตลอดนะครับคู่แรกวันนี้เป็นสมานชัย TBM ยิมนะครับกับนาคีศิลักษ์มวยไทยทั้งคู่จะพบกันที่น้ำหนัก 122 ปอนด์นะครับเป็นการชิงระดับที่ 3 มวยรอบแชมเปี้ยนไม้บินรอบน็อกเอาท์นะครับ แล้วก็คู่ที่ 2 เป็นชิงชนะเลิศมวยรอบแชมเปี้ยนไม้บินรอบน็อกเอาท์นี่นะครับเป็นเมาคลีชอเจริญบุญหรือเจ้าเมาคลีเพชร40,000ครับวันนี้เจอกับหยกพันล้านพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับมวยหมัดหนักจาก น้องกีบุรีรัมย์นะครับแล้วก็คู่เอกของรายการวันนี้เป็นการป้องกันแชมป์รุ่น 126 ปอนด์ของเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับของทางด้านเพชรศักดิ์ชัยบำรุงศิษย์นะครับ วันนี้พบกับผู้ท้าชิงสรรเพชร ส.สละชีพนะครับ และคู่สุดท้ายของรายการเป็นการชัยจิตเมืองนนท์นะครับเด็กหนุ่มจากยโสธรครับวันนี้เจอกับเขาผ่องเล็กนครศรี ทั้งคู่จะพบกันที่น้ำหนัก 118 ปอนด์นะครับ มาดูการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านะครับผลการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้าเนี่ยสมานชัย TBM ยิมมา 122 ปอนด์เท่าพิกัดนะครับ ส่วนนายคีศิลักษ์มวยไทยเนี่ยมา 123.2 นะครับลดอยู่ 1.2 คู่ที่ 2 นะครับ เมาคลีชอจรบุญนะครับหรือเจ้าเมาคลีเพชร40,000มา 122.4 นะครับ ลดอยู่ 0.4 หยกพันล้านพีเคแสนชัยมวยไทยยิมเนี่ยมา 122 ปอนด์เท่าพิกัด ส่วนคู่เอกนะครับเป็นการป้องกันแชมป์นะครับทางด้าน เพชรศักดิ์ชัยบำรุงศิษย์มา 126 ปอนด์เท่าพิกัดนะครับแล้วก็ทางด้านสรรเพชร ส.สละชีพก็มา 126 ปอนด์เท่าพิกัด ส่วนคู่ปิดท้ายรายการนะครับการชัยจิตเมืองนนท์มา 118 ปอนด์เท่าพิกัดขาวผ่องเล็กนครศรี มา 120.8 นะครับลดอยู่ 2.8 นะครับลดอยู่ 2.8 ปอนด์นะครับลดอยู่กิโลกว่า มาดูราคาเรทนะครับราคาเรท เบื้องต้นนะครับราคาเรทเบื้องต้นวันนี้สมานชัยนะครับต่อ 54 คู่แรกสมานชัยต่อ 54 คู่ที่ 2 เมาคลีนะครับอาวุธหนักแรงครับเป็นมวยฝีมือดีนะครับ อาวุธหนักแรงตีนขวาหนักแรงปั๊มตีรุนแรงครับมวยตัวนี้เรทเปิดมาเป็นต่อ 54 เช่นกัน และคู่เอกของรายการนะครับป้องกันแชมป์ เสมอที่ผู้ท้าชิงนะครับเสมอสรรเพชร และคู่สุดท้ายนะครับการชัยเป็นต่อ 53 นะครับการชัยเป็นต่อ 53 วันนี้เจอกับ ดาวรุ่งฟอร์มสดเช่นกันครับเขาผ่องเล็กนครศรีมาดูการวิเคราะห์ของกระผมนะครับวันนี้สมานชัย TBM ยิมนี่เป็นมวยเข่าในแข็งแกร่งนะครับคู่แรกนะครับชิงลำดับที่ 3 เจอกับนาคีศิลักษ์มวยไทยคู่นี้รูปร่างใกล้เคียงกันนะครับ แต่ว่าทางด้านนาคีมาลดน้ำหนักอยู่ 1.2 ปอนด์นะครับอาวุธหนักแรงมีหมัดมีเข่าในนะครับ แข็งแกร่งเหมือนกันครับสำหรับนาคีมีทางด้าน หมาน้อยอุดรนะครับเป็นทีมงานผู้สนับสนุนอยู่นะครับแต่ว่าสมานชัยทีบีเอ็มยิมนี่เขาในแข็งแกร่งครับเดินปั้มตีรุนแรง ไฟสุดท้ายก็มาสะดุดแพ้คะแนนที่ช่อง 3นะครับ วันนี้นะครับเรทเปิดมาที่สมานชัยเป็นต่อ 5-4 นะครับผมชอบไปที่สมานชัยนะครับความมั่นคงดีกว่า เข่าในรุนแรงอาวุธหลากหลายนะครับร่างกายดี วันนี้ไม่พลาดโดนหมัดโดนศอกล่วงหล่นนะครับท้ายๆปั้มตีเอาอยู่นะครับผมชอบไปที่สมานชัยทีบีเอ็มยิมนะครับ ราคาคงเบียดมานะครับต้นๆเพราะว่านาคีศรีรักมวยไทยฝีมือดีอาวุธหนักแรงนะครับ ถ้าชอบสมานชัยก็ลงทุนเล่นนะครับท้ายๆเราดูไม่พลาดโดนหมัดโดนศอกล่วงหล่นก็ ไปลุ้นพลังเข่านะครับลุ้นเพลงเข่าเพลงเตะของสมานชัยนะครับคู่แรกผมชอบไปที่สมานชัยทีบีเอ็มยิมนะครับ ส่วนคู่ที่2ครับเป็นคู่ชิงชนะเลิศครับเมาคลีชอจรบุญครับหรือเจ้าเมาคลีเพชร40,000ตัวนี้ดีวันดีคืนครับอาวุธหนักแรง มีอาวุธแข้งหน้านะครับแข้งซ้ายเนียนแข้งขวาหนักแรงครับหมัดหนักศอกคมโดยเฉพาะลูกเข่านะครับลูกคล้องตียัดไส้รุนแรงนะครับ วันนี้รอบนี้เจอกับหยก พันล้านนะครับหยกพันล้านพีเคแสนชัยมวยไทยยิม เป็นเด็กหนุ่มจากหนองกี่นะครับหมัดหนักแรง มวยตัวนี้อาชีพมาแล้วนะครับ 350,000นะครับถ้าชนะ รับไปเลยจากเสียแขกครับจากทีมงานเสียแขก 350,000นะครับ วันนี้เรทเปิดมาที่เมาคลีเป็นต่ออยู่ 5-4 นะครับหมัดมวยไม่มีอะไรแน่นอนครับหยกพันล้านหนักแรง นะครับถ้าต้นๆมีลุ้นนะครับมีลุ้นนับนอกได้เช่นกัน เพราะว่าหมัดศอกไม่เข้าใครออกใครนะครับลุ้นนับนอกได้ ถ้าไม่นับไม่นอกนะครับหน้าเสือใส่แขก ก็พอมีลุ้นครับ แต่ว่าเจอกับทางด้านเมาคลีเพชร40,000เนี่ยวันนี้หนักแรงทุกลูกนะครับ เข่าในแข็งแกร่งโดยเฉพาะตีนขวาวางได้หนักได้แรงครับ ไม่พลาดโดนหมัดโดนศอกลงหล่นวันนี้ผมว่าเมาคลีดีกว่านะครับ ผมให้ไปที่เมาคลีชอจรบุญหรือเมาคลีเพชร40,000ลูกศิษย์ของทางด้าน พิวิทยาเพชร40,000นะครับ และคู่เอกของรายการนะครับเป็นทางด้านเพชรศักดิ์ชัยบำรุงศิษย์ของหมวดดับลำปางนะครับ วันนี้ป้องกันแชมป์รุ่น126 ปอนด์กับสรรเพชร ส.สละชีพนะครับ สูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บเช่นกัน อาวุธหนักแรงครับแต่ว่าสรรเพชรจะช้ากว่านิดนึง เพชรศักดิ์ชัยมวยซ้ายฝีมือดีครับเป็นหนึ่งในทีมงานของมวยผู้จัดที่ ติดตามให้สนับสนุนและก็ป้อนรายการให้ตลอดนะครับ วันนี้นะครับเรทเปิดมาที่เสมอสรรเพชร คู่นี้คงไม่ห่างครับรอจังหวะดีๆนะครับรอราคาดีๆ ผมอยากให้เข้าไปที่สรรเพชร ส.สละชีพครับ การผ่านมวยไม่เป็นรองครับน้ำหนัก126 ปอนด์เมื่อเช้ามาดีทั้งคู่ ผมชอบไปที่ความหนักแรงความแกร่งนะครับท้ายๆมีลุ้นครับลุ้น ราคามีโอกาสพลิกกลับมาเข้าตัวบังทุนนะครับมวยคู่นี้ไม่ห่าง แพ้ชนะ ได้ตังค์ครับไม่พลาดโดนหมัดโดนศอกล่วงหล่นเช่นกันคู่นี้ ผมมองว่าสรรเพชรมั่นคงกว่าครับรองไปที่สรรเพชรส.สละชีพนะครับ รอราคาช่วงที่เป็นรองนะครับแล้วเข้าสรรเพชรไป แล้วคู่สุดท้ายถ้ามีเวลานะครับเนื่องจากพิธีการน่าจะหลายอย่างครับวันนี้
นี่การชัยจิตเมืองนนท์พบกับขาวผ่องเล็กนครศรีนะครับเมื่อเช้านี้ขาวผ่องมาลดอยู่ 2.8 ปอนด์นะครับกิโลเศษ คู่นี้รูปร่างสูสีครับการชัยได้หนานะครับแต่ว่าขาวผ่องจะได้ลอยนิดเดียวนะครับนิดๆคู่นี้ผมชอบไปที่การชัยจิตเมืองนนท์นะครับเป็นมวยฝีมือเข่าในก็แข็งแกร่งครับมวยตัวนี้ มีลูกเตะรวบนะครับเตะขามีลูกปัด ขามีเข่าในแข็งแกร่งศอกคมหมัดหนักแรงครับมวยตัวนี้มีอนาคตนะครับจากยโสธร เรทเปิดมา 5-3 นะครับแต่ว่าระวังหน่อย ถ้าพูดกันตามตรงมวยตัวนี้การชัยดีกว่าเยอะนะครับแต่ว่าหมัดมวยไม่มีอะไรแน่นอนนะครับเล่นแล้ว ถ้าราคาดีอย่าลืมออกตัวบังทุนนะครับ สรุปแล้ววันนี้ครับผมชอบไปที่สมานชัยทีบีเอ็มยิมนะครับจากครองลำดับที่3ครับท้ายๆไม่พลาดโดนหมัดโดนศอกล่วงหล่น น่าดีกว่านะครับ แล้วคู่ชิงแชมป์นะครับชิงแชมป์มวยรอบนะครับผมชอบไปที่เมาคลีชจรบุญนะครับ เข่าในแข็งแกร่งครับตีนหนักแรงทั้งซ้ายแล้วขวาครับไม่พลาดโดนหมัดโดนศอกล่วงหล่นท้ายๆจับตีกระจายนะครับ และคู่เอกของรายการผมชอบไปที่ผู้ท้าชิงครับสรรเพชร ส.สละชีพ การผ่านมวยดูดีกว่านิดๆนะครับ ร่างกายดีวันนี้มาสูงยาวใหญ่นะครับน้ำหนักธรรมชาติมวยคู่นี้ไม่ห่างครับเข้าแล้วออกตัวบังทุนนะครับ ท่านี้ก็ขอบคุณแฟนคลับทุกๆท่านนะครับที่เป็นกำลังใจผมตลอดมานะครับ วันนี้ผมมีภารกิจต้องไปรับหีบบัตรนะครับ9 โมงเลยรีบหน่อยนะครับขอบคุณทุกท่านขอให้โชคดีร่ำรวยครับสวัสดีครับ